องครักษ์หญิงผู้กล้าหาญมงกุฎจากจุดเริ่มต้นอันต่ำต้อยสู่เกียรติยศแห่งราชวงศ์ดาวส่องประกาย นิทานก่อนนอนพระจันทร์เสี้ยว Intro ในอาณาจักรที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง และการแย่งชิงเด็กสาวคนหนึ่งได้ลุกขึ้นมาท่ามกลางความยากลำบากด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ และความกล้าหาญที่ไม่มีใครเทียบได้เรื่องราวนี้คือการเดินทางอันยิ่งใหญ่ ของเธอจากเด็กสาวยากจนสู่การเป็นองครักษ์ผู้ได้รับความไว้วางใจสูงสุดในราชวงศ์ มงกุฎ กลางหมู่บ้านเล็กๆ ที่ล้อมรอบด้วยภูเขาและป่าไม้เด็กสาวชื่อแสนแก้ว อาศัยอยู่กับมารดาที่ป่วยหนักความยากจนบีบให้เธอต้องทำงานหนักทุกวันตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนตกดินแต่ถึงจะเหนื่อยล้าเพียงใดแสนแก้วไม่เคยย่อท้อต่อชะตาชีวิตเธอมักฝันถึงวันที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง และมารดาให้ดีขึ้น วันหนึ่งขณะที่แสนแก้วกำลังหาบน้ำจากลำธารเธอได้ยินเสียงเอะอะจากในป่าใกล้เคียงเธอรีบเดินไปดูและพบกับชายกลุ่มหนึ่งที่กำลังถูกโจรป่าดักปล้นแสนแก้วไม่ลังเลเธอใช้สติปัญญา และความกล้าหาญพาพวกเขาหลบหนีจนปลอดภัย ชายกลุ่มนั้นไม่ใช่คนธรรมดาพวกเขาเป็นข้าราชบริพารจากพระราชวังที่เดินทางมาเพื่อหาคนช่วยเหลือประชาชน ในเขตชนบทแสนแก้วได้รับเชิญให้เดินทางไปยังวังหลวงเนื่องจากความสามารถ และจิตใจที่ห้าวหาญของเธอ เมื่อมาถึงพระราชวังแสนแก้วต้องพบกับความท้าทายใหม่เธอต้องฝึกฝนทักษะการต่อสู้การใช้อาวุธ และการปกป้องพระราชาท่ามกลางการดูถูก และความกดดันจากชนชั้นสูงที่มองว่าเธอเป็นเพียงเด็กสาวบ้านนอก เจ้าไม่มีทางเทียบได้กับพวกเรา องครักษ์คนหนึ่งกล่าวพร้อมเสียงหัวเราะ แต่แสนแก้วไม่หวั่นเธอใช้ความพยายาม และความตั้งใจที่แน่วแน่ฝึกฝนอย่างหนักจนกลายเป็นหนึ่งในนักรบที่เก่งกาจที่สุดของพระราชวัง วันหนึ่งศัตรูจากอาณาจักรใกล้เคียงได้บุกเข้ามาโจมตีเมืองหลวงขณะที่ทุกคนกำลังแตกตื่นแสนแก้วเป็นคนแรกที่อาสานำทัพออกไปปกป้องประชาชน กลางสนามรบเธอแสดงความกล้าหาญจนทุกคนต้องทึ่งเธอต่อสู้ด้วยความเด็ดเดี่ยว และนำกองทัพของเธอไปสู่ชัยชนะ เจ้าทำให้ข้าเห็นว่าชนชั้นไม่ได้กำหนดคุณค่าของคนพระราชากล่าวขณะมอบตำแหน่งองครักษ์ส่วนพระองค์ให้แสนแก้ว แต่ชีวิตของแสนแก้วยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ ขณะที่เธอทำหน้าที่ในพระราชวังแสนแก้วเริ่มสังเกตเห็นบางสิ่งที่ไม่ปกติในหมู่ขุนนางความลับบางอย่างที่อาจทำลายความสงบสุขของอาณาจักรกำลังคืบคลานเข้ามา แสนแก้วเริ่มสังเกตเห็นว่ามีการกระซิบพูดคุยแปลกๆระหว่างขุนนางบางคน ในวังพวกเขามักรวมตัวกันในมุมมืดของห้องโถงหรือหายตัวไปอย่างลึกลับในยามค่ำคืนแม้จะสงสัยแต่แสนแก้วรู้ดีว่าหากเธอแสดงความเคลื่อนไหวผิดพลาด อาจทำให้ตัวเองตกอยู่ในอันตราย ความลับนี้ต้องมีบางอย่างเกี่ยวกับความมั่นคงของอาณาจักร เธอคิดในใจ คืนหนึ่งขณะที่ดวงจันทร์เต็มดวงแสงจันทร์ส่องลอดผ่านหน้าต่างพระราชวังแสนแก้วแอบตามขุนนางคนหนึ่งที่ดูน่าสงสัยไปยังส่วนที่ถูกลืมของวังหลวงที่นั่นเธอพบทางเดินลับซ่อนอยู่หลังภาพวาดขนาดใหญ่ นี่มันอะไรกัน เธอพึมพำก่อนจะผลักบานประตูเบาๆแล้วค่อยๆก้าวลงไปในทางเดินลึกลับ ปลายทางเดินนำไปสู่ห้องใต้ดินขนาดใหญ่ภายในนั้นมีโต๊ะยาวตั้งอยู่กลางห้องพร้อมกับแสงจากคบเพลิงที่ให้บรรยากาศน่าขนลุกรอบๆโต๊ะมีขุนนางกลุ่มหนึ่งกำลังสนทนากันเสียงเบา แต่คำพูดบางส่วนที่แสนแก้วได้ยินทำให้หัวใจของเธอเต้นแรง เมื่อเรากำจัดพระราชาทุกอย่างจะอยู่ในมือของเราเสียงของชายคนหนึ่งกล่าว แสนแก้วตระหนกแต่ต้องสงบสติอารมณ์เธอพยายามฟังต่อเพื่อเก็บข้อมูล แต่จู่ๆก็มีเสียงดังขึ้นจากด้านหลัง ใครอยู่ตรงนั้น แสนแก้วรีบหลบอยู่หลังเสาหัวใจของเธอเต้นรัวขณะที่เสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้ เธอหยิบกริชเล็กๆออกมาเตรียมป้องกันตัว แต่โชคดีที่เสียงฝีเท้าผ่านไปโดยไม่ทันสังเกตเธอแสนแก้ว จึงตัดสินใจถอยออกมาก่อนจะถูกจับได้ เช้าวันรุ่งขึ้นแสนแก้วรีบไปพบกับแม่ทัพใหญ่ของพระราชาเธอเล่าเรื่องทั้งหมด ให้เขาฟังแต่สิ่งที่เธอไม่ได้คาดคิดก็คือ ข้ารู้เรื่องนี้มานานแล้วแม่ทัพกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แสนแก้วตกใจและงงงันท่านรู้ แล้วทำไมถึงไม่จัดการพวกเขา แม่ทัพใหญ่ถอนหายใจยาว เพราะข้ากำลังรอคนที่ข้าสามารถเชื่อใจได้ และตอนนี้ข้าเจอคนคนนั้นแล้ว แสนแก้วรู้ทันทีว่าเขาหมายถึงเธอ ภารกิจนี้ข้ามอบให้เจ้าดูแลเจ้าคือคนเดียวที่สามารถเข้าถึงพวกเขาโดยไม่ถูกสงสัยแม่ทัพกล่าว แสนแก้วยอมรับภารกิจนี้แม้จะรู้ว่ามันอันตรายถึงชีวิตแต่เธอเลือกที่จะปกป้องอาณาจักรไม่ว่าจะต้องเสี่ยงเพียงใดเธอวางแผนแทรกซึม เข้าไปในกลุ่มขุนนางทรยศเพื่อค้นหาผู้นำตัวจริงและเปิดโปงแผนการชั่วร้าย แต่ระหว่างทางเธอกลับพบว่าแผนการนี้อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับบุคคลที่เธอไม่เคยคาดคิด แสนแก้วเริ่มภารกิจด้วยการใช้ไหวพริบและความเฉลียวฉลาดเพื่อเข้าใกล้กลุ่มขุนนางทรยศ โดยเริ่มจากการสร้างความไว้วางใจ ให้กับขุนนางระดับล่างที่มีส่วนเกี่ยวข้องเธอแสร้งทำเป็นสนใจในเรื่องของอำนาจและทรัพย์สินเพื่อให้พวกเขาเริ่มเปิดใจ วันหนึ่งขณะที่เธอร่วมสนทนากับขุนนางกลุ่มเล็กๆคนหนึ่งในนั้นเอ่ยขึ้นว่า หากเจ้าต้องการขึ้นมาอยู่ในจุดสูงสุดจริง เจ้าจะต้องแสดงให้พวกเรารู้ว่าเจ้าพร้อมจะทำทุกอย่าง แสนแก้วรู้ทันทีว่านี่เป็นการทดสอบ แต่เธอกลับตอบด้วยความมั่นใจว่าข้าพร้อมจะทำทุกสิ่งหากมันทำให้ข้าได้อยู่ในที่ที่คู่ควร คำตอบนี้ทำให้ขุนนางเริ่มยอมรับในตัวเธอมากขึ้น และในคืนนั้นเองเธอได้รับคำเชิญให้เข้าร่วมการประชุมลับครั้งสำคัญ ในค่ำคืนแห่งการประชุมลับแสนแก้วถูกพาไปยังห้องใต้ดินเดิมที่เธอเคยลอบฟังแต่ครั้งนี้เธอได้เห็นสิ่งที่น่าตกตะลึงยิ่งกว่าเดิมบนโต๊ะกลางห้องมีแผนผังของพระราชวังวางอยู่พร้อมกับจุดที่ถูกทำเครื่องหมายไว้ นี่คือจุดที่เราจะเริ่มโจมตีหนึ่งในขุนนางกล่าวเสียงกร้าวและเมื่อถึงเวลาพระราชา จะไม่มีทางรอดพ้นจากเงื้อมมือของเรา หัวใจของแสนแก้วเต้นแรงแต่เธอต้องเก็บอารมณ์ให้สงบนิ่งเธอจดจำรายละเอียดทุกอย่างในแผนการพร้อมทั้งพยายามมองหาผู้นำตัวจริงที่ซ่อนอยู่ ทันใดนั้นเสียงหนึ่งที่เธอคุ้นเคยดังก้องขึ้นในห้อง พวกเจ้าทำได้ดีมาก แต่แผนการนี้จะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อข้าลงมือเอง แสนแก้วต้องหายใจลึกเพื่อไม่ให้แสดงความตกใจ เพราะเสียงนั้นเป็นเสียงของแม่ทัพใหญ่ แสนแก้วเริ่มภารกิจด้วยการใช้ไหวพริบและความเฉลียวฉลาดเพื่อเข้าใกล้กลุ่มขุนนางทรยศ โดยเริ่มจากการสร้างความไว้วางใจ ให้กับขุนนางระดับล่างที่มีส่วนเกี่ยวข้องเธอแสร้งทำเป็นสนใจในเรื่องของอำนาจและทรัพย์สินเพื่อให้พวกเขาเริ่มเปิดใจ วันหนึ่งขณะที่เธอร่วมสนทนากับขุนนางกลุ่มเล็กๆคนหนึ่งในนั้นเอ่ยขึ้นว่า หากเจ้าต้องการขึ้นมาอยู่ในจุดสูงสุดจริง เจ้าจะต้องแสดงให้พวกเรารู้ว่าเจ้าพร้อมจะทำทุกอย่าง แสนแก้วรู้ทันทีว่านี่เป็นการทดสอบ แต่เธอกลับตอบด้วยความมั่นใจว่าข้าพร้อมจะทำทุกสิ่งหากมันทำให้ข้าได้อยู่ในที่ที่คู่ควร คำตอบนี้ทำให้ขุนนางเริ่มยอมรับในตัวเธอมากขึ้น และในคืนนั้นเองเธอได้รับคำเชิญให้เข้าร่วมการประชุมลับครั้งสำคัญ ในค่ำคืนแห่งการประชุมลับแสนแก้วถูกพาไปยังห้องใต้ดินเดิมที่เธอเคยลอบฟังแต่ครั้งนี้เธอได้เห็นสิ่งที่น่าตกตะลึงยิ่งกว่าเดิมบนโต๊ะกลางห้องมีแผนผังของพระราชวังวางอยู่พร้อมกับจุดที่ถูกทำเครื่องหมายไว้ นี่คือจุดที่เราจะเริ่มโจมตีหนึ่งในขุนนางกล่าวเสียงกร้าวและเมื่อถึงเวลาพระราชาจะไม่มีทางรอดพ้นจากเงื้อมมือของเรา หัวใจของแสนแก้วเต้นแรงแต่เธอต้องเก็บอารมณ์ให้สงบนิ่งเธอจดจำรายละเอียดทุกอย่างในแผนการพร้อมทั้งพยายามมองหาผู้นำตัวจริงที่ซ่อนอยู่ ทันใดนั้นเสียงหนึ่งที่เธอคุ้นเคยดังก้องขึ้นในห้อง พวกเจ้าทำได้ดีมาก แต่แผนการนี้จะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อข้าลงมือเอง แสนแก้วต้องหายใจลึกเพื่อไม่ให้แสดงความตกใจ เพราะเสียงนั้นเป็นเสียงของแม่ทัพใหญ่ ความจริงที่น่าตกตะลึงนี้ทำให้เธอเข้าใจทันทีว่าทำไมแม่ทัพถึงรู้เรื่องขุนนางทรยศ มานานเขาไม่ได้รอคนที่เขาไว้ใจ แต่เขาเป็นผู้นำของการกบฏนี้เอง แสนแก้วต้องเผชิญกับความสับสนในใจเธอจะทำอย่างไรต่อไป จะเปิดโปงแผนการนี้โดยไม่ถูกจับได้หรือจะลอบส่งข่าวให้พระราชาทันที ทุกวินาทีมีค่าต่อชีวิตของพระราชา และความมั่นคงของอาณาจักร ในขณะที่เธอกำลังหาทางหนีออกจากที่ประชุมแม่ทัพใหญ่ หันมามองเธอด้วยสายตาที่แหลมคม แสนแก้วข้าหวังว่าเจ้าจะอยู่เคียงข้างเราไม่ใช่ศัตรูของเรา แสนแก้วต้องตัดสินใจทันทีว่าเธอจะเลือกหนทางใดในเกมอันตรายนี้ แสนแก้วสูดลมหายใจลึกพยายามเก็บซ่อนความสั่นไหวในใจขณะที่เธอยิ้มตอบแม่ทัพใหญ่ ข้าเคียงข้างท่านเสมอท่านแม่ทัพ เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงมั่นคง คำตอบของเธอทำให้แม่ทัพใหญ่พยักหน้าด้วยความพอใจ แต่ในใจของแสนแก้วกำลังวางแผนซับซ้อนเพื่อเอาตัวรอด และนำความจริงไปแจ้งต่อพระราชาโดยเร็ว หลังการประชุมแสนแก้วเดินกลับห้องของตนด้วยหัวใจที่หนักอึ้งเธอเปิดหน้าต่างออกเพื่อสูดอากาศเย็นกลางดึกพลางมองไปยังพระราชวังที่ลอยเด่นใต้แสงจันทร์ พระราชาจะต้องรู้เรื่องนี้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปเธอคิดในใจ เธอตัดสินใจเขียนข้อความลับลงบนกระดาษใบเล็กซึ่งระบุถึงแผนที่ของการโจมตี และชื่อของผู้ทรยศในกลุ่มขุนนางเธอม้วนกระดาษนั้นและผูกไว้กับเท้าของนกพิราบที่เธอเลี้ยงไว้เป็นสื่อสารลับ ไปเธอส่งข่าวนี้ไปถึงมือพระราชา เธอกระซิบเบาๆก่อนปล่อยนกพิราบบินออกไปในความมืด เช้าวันรุ่งขึ้นทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นปกติในพระราชวังแต่แสนแก้วรู้ว่ามันเป็นเพียงความสงบก่อนพายุใหญ่จะมาเยือน เธอเฝ้ารอปฏิกิริยาจากข้อความที่เธอส่งไปแต่ในเวลาเดียวกันเธอต้องแสดงตัวเป็นพันธมิตรต่อแม่ทัพใหญ่ ในระหว่างนั้นแสนแก้วเริ่มเข้าใกล้ขุนนางบางคนที่ดูเหมือนจะลังเลต่อแผนการของแม่ทัพ ท่านเคยสงสัยหรือไม่ว่าการก่อกบฏนี้ จะนำพาอาณาจักรไปสู่ความล่มสลาย เธอถามด้วยน้ำเสียงที่แสดงความเป็นมิตร ขุนนางคนหนึ่งลังเลก่อนจะตอบเบาๆ ข้าก็หวั่นใจอยู่แต่ข้าไม่กล้าขัดคำสั่งแม่ทัพ นี่เป็นสัญญาณแรกที่แสนแก้วมองเห็นเธอรู้ว่าเธออาจจะสามารถโน้มน้าวใจคนเหล่านี้ได้เพื่อสร้างแนวร่วมต่อต้านจากภายใน ในคืนนั้นเองพระราชาส่งสารกลับมาหาแสนแก้วผ่านนกพิราบตัวเดิม สารนั้นเรียบง่ายแต่หนักแน่น ข้ารู้แล้วเตรียมตัวให้พร้อมเมื่อข้าสั่งการ แสนแก้วรู้ทันทีว่าความช่วยเหลือกำลังจะมาถึงแต่เธอมีเวลาไม่มากเพราะแม่ทัพใหญ่วางแผนที่จะเริ่มการโจมตีในอีกไม่กี่วัน เธอต้องใช้เวลาอันจำกัดนี้เพื่อรวบรวมพรรคพวกที่ยังภักดีต่อพระราชา และวางแผนที่จะเปิดโปงแม่ทัพใหญ่ในช่วงเวลาสำคัญ เราต้องไม่ให้พวกเขารู้ตัวก่อนที่พระราชาจะลงมือ แสนแก้วกล่าวกับตัวเอง แต่ในขณะที่เธอคิดว่าทุกอย่างกำลังไปได้ดีเสียงเคาะประตูห้องของเธอดังขึ้นกลางดึก แสนแก้วเจ้าอยู่นั่นหรือไม่ เสียงของแม่ทัพใหญ่ดังขึ้น หัวใจของเธอเต้นแรงเธอต้องซ่อนข้อความทุกอย่างและเตรียมรับมือกับสิ่งที่อาจจะเป็นบททดสอบครั้งใหญ่ที่สุดของชีวิตเธอ แสนแก้วรีบเก็บซ่อนกระดาษลับไว้ใต้แผ่นไม้ในห้องก่อนเดินไปเปิดประตูด้วยท่าทีสงบนิ่งแม้ในใจจะเต้นระรัว ท่านแม่ทัพมีอะไรหรือไม่ เธอถามพลางแสร้งทำหน้าสงสัย แม่ทัพใหญ่จ้องมองเธอด้วยสายตาคมดุข้าได้ยินมาว่าเจ้าใกล้ชิดกับขุนนางบางคนในกลุ่มนี้มากขึ้น เจ้าคงไม่ได้ลืมว่าข้าคาดหวังอะไรจากเจ้าใช่หรือไม่ แสนแก้วยิ้มบางๆ ข้าไม่มีวันลืมเป้าหมายของเราท่านวางใจ ได้ข้ากำลังทำทุกอย่างเพื่อให้แผนของเราสำเร็จ แม่ทัพใหญ่ยังคงจ้องมองเหมือนกำลังชั่งน้ำหนักคำพูดของเธอก่อนจะพยักหน้า ดีถ้าอย่างนั้นข้าจะมอบภารกิจสำคัญให้เจ้า แสนแก้วพยายามซ่อนความกังวลภารกิจอะไรหรือ แม่ทัพใหญ่กล่าวด้วยเสียงเคร่งขรึมข้าต้องการให้เจ้าเฝ้าพระราชาในวันงานเลี้ยงข้าสงสัยว่าอาจมีคนลอบส่งข่าวให้พระองค์ เจ้าต้องคอยจับตาดูทุกความเคลื่อนไหวของเขาและถ้ามีอะไรผิดปกติ เจ้ารู้ว่าต้องทำอย่างไร คำสั่งนี้ทำให้แสนแก้วรู้ทันทีว่าแม่ทัพใหญ่เริ่มระแวงแต่เธอยังคงเก็บความสงบไว้ ข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังเธอตอบ เช้าวันงานเลี้ยงแสนแก้วแต่งกายด้วยชุดขององครักษ์หญิงที่งดงามเธอต้องอยู่ใกล้ชิดพระราชา เพื่อทำตามคำสั่งของแม่ทัพใหญ่ แต่ในใจของเธอกลับหนักอึ้ง ในงานเลี้ยงพระราชาทรงดูผ่อนคลาย แต่ดวงตาของพระองค์บ่งบอกถึงความระวังตัวแสนแก้วพยายามหาจังหวะเพื่อสื่อสารกับพระองค์โดยไม่ให้ใครสังเกตเห็น เมื่อเธอมีโอกาสอยู่ลำพังกับพระราชาในระยะใกล้เธอแซงล้มแก้วน้ำลงพื้นและขณะที่เธอเก็บแก้วขึ้นมาเธอกระซิบเสียงเบา พระองค์ทรงทราบแผนการของแม่ทัพใหญ่แล้วใช่หรือไม่ พระราชาทรงชะงักเล็กน้อยก่อนพยักหน้าข้ารู้และข้ากำลังรอเวลาเพื่อตอบโต้แสนแก้วโล่งใจแต่ในขณะเดียวกันก็รู้ว่าความเสี่ยงยังคงอยู่เธอต้องเฝ้าระวังในทุกวินาทีในระหว่างงานเลี้ยงเสียงดนตรีหยุดลงและแม่ทัพใหญ่เดินเข้ามาในห้องโถงพร้อมกับขุนนางกลุ่มหนึ่งแววตาของเขาเต็มไปด้วยอำนาจและความมั่นใจ ถึงเวลาแล้วเขาประกาศเสียงดังพร้อมกับสั่งให้ทหารของเขาเข้าควบคุมสถานการณ์ พระราชายังคงสงบนิ่งแต่สายตาของพระองค์เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นแสนแก้วรู้ว่าช่วงเวลาสำคัญมาถึงแล้วเธอจะเลือกข้างไหนในเกมอันตรายนี้แสนแก้วสูดลมหายใจลึกพลางประเมินสถานการณ์รอบตัวทหารของแม่ทัพใหญ่เริ่มกระจายกำลังในห้องโถงขุนนางบางคนดูหวาดกลัวบางคนดูเหมือนจะพร้อมร่วมมือขณะที่แม่ทัพใหญ่ก้าวเข้ามาใกล้พระราชา พระองค์แม่ทัพใหญ่พูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นถึงเวลาแล้วที่อาณาจักรนี้จะต้องมีผู้นำที่กล้าตัดสินใจข้าจะยึดอำนาจเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของแผ่นดินพระราชาเงยพระพักตร์ขึ้นมองแม่ทัพใหญ่ด้วยสายตาเยือกเย็นเจ้าคิดหรือว่าความทรยศของเจ้าจะทำให้อาณาจักรนี้เจริญรุ่งเรืองเจ้ากำลังนำความพินาศมาให้ผู้คนแสนแก้วมองเห็นความเคร่งเครียดที่กำลังก่อตัวขึ้นเธอรู้ว่าหากปล่อยให้เหตุการณ์นี้ดำเนินต่อไปอาจเกิดการนองเลือดในทันทีเธอเริ่มขยับเข้าใกล้กลุ่มทหารอย่างแนบเนียนพลางสังเกตเห็นทหารคนหนึ่งที่เธอเคยช่วยเหลือในอดีตเขาเคยเป็นคนภักดีต่อพระราชาจำข้าได้ไหมเธอกระซิบเบาๆทหารคนนั้นพยักหน้าเล็กน้อยข้าต้องการความช่วยเหลือของเจ้าพระราชากำลังตกอยู่ในอันตรายเจ้าจะช่วยปกป้องพระองค์ไหมทหารผู้นั้นลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ในที่สุดก็พยักหน้าอย่างแน่วแน่ข้าจะช่วยแสนแก้ววางแผนอย่างรวดเร็วเธอบอกให้ทหารคนนี้คอยส่งสัญญาณไปยังพรรคพวกของเขาในพระราชวังที่ยังภักดีต่อพระราชาเพื่อเริ่มการโต้กลับในจังหวะที่เหมาะสมในขณะเดียวกันแม่ทัพใหญ่สั่งให้ทหารจับตัวพระราชาแต่ก่อนที่ทหารจะเข้าใกล้พระราชาทรงลุกขึ้นยืนพร้อมประกาศด้วยเสียงดังก้องเจ้าคิดว่าข้าจะยอมจำนนง่ายๆหรือข้ารู้แผนการของเจ้ามานานและข้าก็เตรียมพร้อมแล้วทันใดนั้นเสียงแตรดังขึ้นจากนอกพระราชวังเหล่าทหารที่ยังภักดีต่อพระราชาเริ่มบุกเข้ามาในห้องโถงท่ามกลางความสับสนวุ่นวายแสนแก้วฉวยโอกาสวิ่งไปยังแม่ทัพใหญ่ เจ้าคิดหรือว่าความทะเยอทะยานของเจ้าจะทำลายทุกอย่างที่เรารัก เธอพูดพลางชักดาบออกมา แม่ทัพใหญ่หัวเราะเยาะ เจ้าไม่มีทางหยุดข้าได้แสนแก้ว การต่อสู้ระหว่างทั้งสองเริ่มต้นขึ้นกลางห้องโถงท่ามกลางเสียงตะลุมบอนจากทั้งสองฝ่ายแสนแก้วต้องใช้ทั้งไหวพริบและความกล้าหาญเพื่อเผชิญหน้ากับแม่ทัพผู้ชำนาญศึก แม้เธอจะถูกผลักให้เสียหลักหลายครั้งแต่แสนแก้วยังคงยืนหยัดสายตาของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เพื่อพระราชาเพื่อแผ่นดินข้าจะไม่ยอมแพ้ เธอร้องออกมา การต่อสู้ครั้งนี้จะจบลงอย่างไร และแผ่นดินจะกลับมาสงบสุขได้หรือไม่ แม่ทัพใหญ่จ้องมองแสนแก้วด้วยสายตาคมดูมือของเขากำดาบแน่นรอยยิ้มเย้ยหยันปรากฏบนใบหน้า ความกล้าของเจ้าไม่เพียงพอที่จะล้มข้าได้ แสนแก้วรู้สึกถึงแรงกดดันที่รุนแรงแต่เธอสูดลมหายใจลึกตั้งสติและจับดาบในมือมั่น ข้ารู้ว่าท่านเก่งกว่าแต่ข้าไม่ได้สู้เพื่อตัวเองข้าสู้เพื่อคนที่ข้ารักและเพื่อแผ่นดินนี้ แม่ทัพใหญ่พุ่งเข้าหาเธอด้วยความรวดเร็วดาบของเขาเฉียดผ่านใบหน้าของเธออย่างหวุดหวิดแสนแก้วโต้กลับด้วยการหมุนตัวและฟันดาบกลับอย่างแม่นยำแม้จะดูเหมือนเธอกำลังเสียเปรียบแต่เธอก็ใช้ความคล่องตัวและไหวพริบในการหลบหลีก ในขณะที่การต่อสู้ดำเนินไปทหารของพระราชาที่บุกเข้ามาในห้องโถงเริ่มควบคุมสถานการณ์ได้เสียงดาบปะทะกันดังก้องไปทั่วพระราชาทรงมองดูเหตุการณ์ด้วยสีหน้ามุ่งมั่นพระองค์ทรงรู้ว่าเวลานี้คือโอกาสสำคัญที่จะตัดสินชะตากรรมของอาณาจักร แสนแก้วเห็นทหารที่เธอเคยโน้มน้าวก่อนหน้านี้กำลังช่วยกันจับกุมขุนนางที่ทรยศเธอรู้ว่ามีคนที่พร้อมต่อสู้เพื่อความถูกต้องอยู่เคียงข้าง แต่แม่ทัพใหญ่ไม่ยอมแพ้เขาพุ่งเข้าหาเธออีกครั้งด้วยความโกรธแค้น เจ้าไม่มีสิทธิ์มายืนขวางข้า เจ้าก็แค่เด็กสาวคนหนึ่งที่ไม่รู้จักพลังที่แท้จริง แสนแก้วกัดฟันเธอรวบรวมพลังทั้งหมดที่มีและตอบโต้ด้วยการโจมตีอย่างเด็ดขาดดาบของเธอฟันไปที่แขนของแม่ทัพใหญ่ จนดาบในมือเขาหลุดร่วง แม่ทัพใหญ่ทรุดลงกับพื้นเลือดไหลออกจากแขนแต่สายตาของเขายังเต็มไปด้วยความเกลียดชัง จบสิ้นกันเสียทีแม่ทัพใหญ่ พระราชาทรงก้าวเข้ามาพร้อมกับทหารของพระองค์ แสนแก้วยืนหอบอยู่ข้างๆทหารคนอื่นรีบเข้ามาจับกุมแม่ทัพใหญ่ แม่ทัพใหญ่หัวเราะเบาๆแม้จะถูกจับเจ้าอาจชนะครั้งนี้ แต่เจ้าจะไม่มีวันหยุดยั้งความเปลี่ยนแปลงของแผ่นดินนี้ได้ แสนแก้วมองไปรอบๆเห็นทั้งทหารและขุนนางหลายคนที่เคยภักดีต่อแม่ทัพใหญ่คุกเข่าลงต่อหน้าพระราชาเธอรู้ว่าการต่อสู้นี้ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของเธอ แต่เป็นชัยชนะของทุกคนที่ยังคงยืนหยัดเพื่อความถูกต้อง พระราชาทรงเดินเข้ามาหาแสนแก้ว เจ้าทำได้ดีมากแสนแก้วแผ่นดินนี้เป็นหนี้บุญคุณของเจ้า น้ำตาแห่งความโล่งใจไหลออกมาจากดวงตาของเธอเธอคุกเข่าลงต่อพระราชาแต่พระองค์ตรัสว่า เจ้าคือผู้กล้าของแผ่นดินลุกขึ้นเถิดเจ้าไม่จำเป็นต้องก้มหัวให้ใครอีกต่อไป แต่แม้ว่าชัยชนะครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของความสงบสุขแสนแก้วก็รู้ดีว่าความท้าทายยังรออยู่เธอจึงให้คำมั่นกับตัวเองว่าจะทำหน้าที่ปกป้องแผ่นดินนี้อย่างสุดกำลัง หลังจากที่แม่ทัพใหญ่ถูกคุมตัวไปพระราชาเสด็จประทับอยู่ท่ามกลางความเงียบของห้องโถงเสียงฝีเท้าของทหารที่กำลังเคลื่อนย้ายผู้ทรยศดังก้องแต่ในหัวใจของแสนแก้วทุกอย่างกลับเงียบสงัดเธอจ้องมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกปะปนแสนแก้วพระราชาทรงเรียกเธอด้วยพระสุรเสียงอ่อนโยนเธอลุกขึ้นยืนและเงยหน้ามองพระองค์เจ้าทำให้ข้าเชื่อว่าแม้แต่คนที่ไม่มีอำนาจก็สามารถเปลี่ยนแปลงแผ่นดินนี้ได้พระราชาตรัสแต่ข้ารู้ว่าเจ้าต้องการสิ่งใดมากกว่าคำชื่นชมเจ้าต้องการเห็นแผ่นดินนี้สงบสุขแสนแก้วพยักหน้าพระองค์ทรงรู้ใจข้าดีข้าต้องการเห็นความยุติธรรมในแผ่นดินไม่ใช่เพียงชัยชนะชั่วคราวในค่ำคืนนั้นขุนนางและทหารที่ภักดีต่อพระราชารวมตัวกันในที่ประชุมใหญ่พวกเขาร่วมกันหารือถึงวิธีปฏิรูปการปกครองใหม่แสนแก้วนั่งฟังอยู่มุมหนึ่งของห้องแม้จะไม่พูดอะไรมากแต่ทุกคำพูดของเธอถูกจับตาเช้าวันรุ่งขึ้นเสียงกลองดังก้องในพระราชวังประกาศชัยชนะของพระราชาต่อผู้ทรยศแต่ในขณะเดียวกันข่าวของแม่ทัพใหญ่ที่ถูกจับกุมได้แพร่สะพัดไปทั่วอาณาจักรทหารบางคนที่เคยอยู่ใต้บัญชาของแม่ทัพใหญ่เริ่มมีความเคลื่อนไหวที่น่าสงสัยพวกเรายังไม่จบแสนแก้วกล่าวกับตัวเองในขณะที่เธอฝึกซ้อมในลานกว้างเงาของความขัดแย้งยังอยู่รอบตัวเราในคืนหนึ่งขณะที่แสนแก้วนอนหลับในห้องพักของเธอเสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้นเธอรีบคว้าดาบข้างเตียงและเดินไปเปิดประตูผู้ที่อยู่หน้าประตูเป็นคนที่เธอไม่คาดคิดหญิงสาวในชุดคลุมสีดำใบหน้าถูกปิดบังเธอเอ่ยด้วยเสียงต่ำข้ามีข้อความจากพวกที่ยังคงจงรักภักดีต่อแม่ทัพใหญ่แสนแก้วจ้องมองอย่างไม่ไว้ใจเจ้ามีอะไรมาบอกหญิงลึกลับกล่าวเพียงคำเดียวการตอบโต้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแสนแก้วรีบไปยังห้องบรรทมของพระราชาเพื่อรายงานสิ่งที่เธอได้ยินแต่ระหว่างทางเธอก็พบกับเงามืดที่เคลื่อนตัวในพระราชวังคนกลุ่มหนึ่งกำลังซ่อนตัวอยู่ในเงามืดด้วยอาวุธครบมือไม่ติ่งเธอคิดในใจพวกมันบุกเข้ามาแล้วเธอตัดสินใจเผชิญหน้ากับกลุ่มคนเหล่านั้นเพียงลำพังแต่ในขณะเดียวกันเธอก็ส่งสัญญาณเตือนภัยให้เหล่าทหารที่ภักดีต่อพระราชาการต่อสู้กลางดึกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้แสนแก้วไม่ได้สู้เพื่อปกป้องเพียงแค่พระราชาแต่เพื่อต่อต้านความโหดร้ายและการไทรถที่จะทำลายแผ่นดินของเธอแสนแก้วรู้ว่าเธอไม่มีเวลามากนักเธอต้องหยุดกลุ่มผู้บุกรุกก่อนที่พวกมันจะไปถึงห้องบรรทมของพระราชาหยุดอยู่ตรงนั้นเธอตะโกนพลางพุ่งเข้าโจมตียังไม่ลังเลดาบของเธอปะทะกับอาวุธของศัตรูเสียงโลหะกระทบกันดังไปทั่วโถงทางเดินกลุ่มผู้บุกรุกพยายามฝ่าไปข้างหน้าแต่แสนแก้วใช้ความคล่องแคล่วและความชำนาญในการต่อสู้หยุดพวกมันไว้ได้ทีละคนในไม่ช้าทหารฝ่ายพระราชาก็มาถึงพวกเขาเข้าร่วมการต่อสู้จนกลุ่มผู้บุกรุกถูกจับกุมทั้งหมดในห้องบรรทมพระราชาทรงรับฟังรายงานจากแสนแก้วด้วยพระพักตร์เคร่งเครียดเจ้าทำได้ดีอีกครั้งแสนแก้วแต่เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่าความขัดแย้งยังไม่จบสิ้น แสนแก้วพยักหน้าข้าคิดว่าเราต้องลงมือแก้ไขต้นเหตุของปัญหา พวกที่ยังคงจงรักภักดีต่อแม่ทัพใหญ่ต้องถูกตามจับทั้งหมด และประชาชนต้องได้รับการดูแล ให้ยุติธรรมมากกว่านี้ พระราชาทรงเห็นด้วยและออกคำสั่งให้ปรับปรุงระบบการปกครองใหม่ โดยให้ความสำคัญกับความยุติธรรมและความเสมอภาค หลายเดือนต่อมาความสงบสุขเริ่มกลับคืนสู่อาณาจักรแม่ทัพใหญ่และพรรคพวกถูกนำตัวขึ้นศาลและได้รับโทษตามกฎหมายการปกครองใหม่ที่โปร่งใสและยุติธรรมเริ่มต้นขึ้น แสนแก้วได้รับแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าทหารหญิงคนแรก ในประวัติศาสตร์ของอาณาจักรเธอกลายเป็นต้นแบบของความกล้าหาญและความซื่อสัตย์ ในวันพิธีเฉลิมฉลองแสนแก้วยืนอยู่บนระเบียงของพระราชวังมองเห็นประชาชน ที่มาร่วมแสดงความยินดีเธอรู้ว่าหนทางข้างหน้ายังมีอุปสรรคแต่เธอพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน เพื่อแผ่นดินเพื่อประชาชนข้าจะปกป้องทุกสิ่งที่เราร่วมสร้างไว้ เสียงปรบมือดังกึกก้องในอากาศแสนแก้วยิ้มด้วยความภาคภูมิใจการเดินทางของเธอได้จบลงในบทบาทใหม่ในฐานะผู้พิทักษ์ที่แท้จริงของแผ่นดิน